ขั้นตอนแรกเข้าสู่ระบบ Duoke แล้วคลิกที่การตลาดเครื่องมือและคลิกที่ Message Shortcut ขั้นตอนที่ 2 เลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการกำหนดค่าการตอบกลับ และคลิกเพิ่มทางด้านขวา ขั้นตอนที่ 3 กรอกเนื้อหาที่ต้องการตอบกลับและกรอกคำสั่ง Shortcut พร้อมทั้งเลือกภูมิภาคที่ต้องการกำหนดค่าการตอบกลับและบันทึกหมายเหตุ การตอบกลับ Shortcut รองรับการส่งเนื้อหาที่เป็นข้อความภาพและวิดีโอ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ฟังก์ชันนำเข้า Message Shortcut ได้ โดยดาวน์โหลดแม่แบบ และนำเข้าเนื้อหาการตอบกลับสามารถอัปโหลดได้สูงสุด 5,000 ข้อความ ความแตกต่างระหว่างแม่แบบข้อความส่วนตัว และแม่แบบข้อความทั่วไป แม่แบบข้อความส่วนตัวสามารถดูและใช้ได้เฉพาะผู้สร้างเท่านั้น แม่แบบข้อความทั่วไป สามารถดูและใช้ได้ โดยพนักงานทุกคนภายใต้บัญชีเดียวกัน หลังจากสร้าง Message Shortcut แล้ว จะสามารถตอบกลับผู้ซื้อได้อย่างรวดเร็วสำหรับคำถามง่ายๆ และยังสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในแอปพลิเคชันมือถือได้ด้วย